หายใจเข้า หายใจออก
จังหวะของ
ยกเลยครับ โอเค สอดจากล่างให้หมดครับสอดแบบนี้ แบบนี้เลย
จังหวะที่เข้าหายใจออกถ้าค่อยๆหายใจเข้ามันจะยกไม่ไหวมันจะหนัก
โอเค
ใช้จังหวะลมหายใจออก
แล้วอีกท่าต่อไป ท่าอะไรขัดเอวท่าจัดเอวให้ให้คนไข้เรามือประสานตรงท้ายทอยครับ แล้วก็ คุณหมอ เอาเท้าขวายืดอย่างนี้ฮะ ให้มีช่องว่างให้มีช่องว่างระหว่างตัวประมาณคืบหนึ่ง พอใช่ไหมครับอันนี้สอดข้างบนลงไปครับให้เขาค่อยๆเรียงตัว เอาแขนจับ แขนจับตรงเอวครับ ให้เขายืดยืดขาเลยครับคนไข้ยืดขายืดเท้าเลยอ่าโอเค
เท้าลงไป
โอเคค่อยๆลงไป หายใจเข้าหายใจออก
กดลงมา
แล้วทางขวากดลงไปเลยครับ แทบลงไปเลย อ่า ได้
แม่ถอยมาอีก ต้องถอยมาให้
ได้ครับ
ให้เข่าเรา
กดไปหก
ได้ไหมครับใครไม่ได้ครับไม่ได้บอกนะ
ถอยอีกได้
ใช่ครับ อ่าได้ยังครับ
มือพร้อมกันแม่ นั่งลงเอาเข่า
ต่อไปเป็นท่าของเฟยหงครับ ให้ทุกท่านนั่งขัดสมาธินั่งสมาธิโอเค ได้ได้ อ่า
เอาท่าได้ก่อน จัดท่าก่อนเอาเท้าวางลงไป
พี่เคนจัดท่าให้ด้วยแบบนี้
ของเฟยหงเอาเท้าขึ้นมาเท้า
จัดท่าให้ได้ท่านะครับจัดท่าคนพี่เคนพี่เคน นี่ด้วยคู่นี้ด้วย พี่พี่ดู จัดท่าได้ยังครับอ่าแล้วก็หมุน ช่วยกันร้องเพลงนะครับแด แด แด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  เอาอีกรอบหนึ่ง แด แด แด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 แล้วพอได้จังหวะก็ใส่เลยครับ โอ้มันเป็นมุก อ่า ได้ยังครับ อ่า พอเสร็จแล้วก็อีกข้างนะครับ อ่าอีกข้างหนึ่ง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรได้อยู่
มือแขน มือซ้ายใช้มือซ้ายใช้มือซ้ายใช้มือซ้ายมือซ้ายโอเค มือซ้าย
<laughs> มันจะงงกับมือ ต้องผลักยังไง อาจจะท่าได้ยังครับ อ่า อ่าแต่ แต่ แต่แต่แต่ แต่ อ่าอีกครั้งหนึ่ง แต่ แต่ แต่แต่แต่อ่า อิช โอเค นี่ไม่ต้องสอนนะ เอาไม่ใช่มันต้องผลักใช่ครับ ต่อไปเป็นท่าหัวไหล่ให้ให้ผู้ไข้นั่ง เอาเท้าลงไปโอเค
อ้าวหัวไหล่
อ่า ใช้แขนแล้วก็กดขึ้นไปครับ หนึ่งสองสามโอเค แล้วก็ ถ้าแบกนะครับถ้าถ้าแบบลูกค้าน้ำหนักเยอะ แบกต้องให้คน ก่อนถึงข้อศอกใช่กดลงไป หนึ่งสองสามโอเค
ย่อตัวลงหน่อยย่อตัวลง ต้องย่อตัวลงนิดนึง ย่อตัวนิดนึง ได้ไหมครับได้เมื่อกี้ได้ทุกคนแล้วนะครับ
อ่าต่อไปก็อยู่ข้างหลังอ่าอยู่นั่งอยู่ข้างหลัง
ใครไม่ได้บอกนะครับ ไม่ได้ต้องบอกนะ
โอเค จับตรงมุมตรงมุมข้อศอกพอดีโอเค ตรงตรงอ่าตรง ตรงตรงกดเข้าไปหนึ่ง สอง สามโอเคอีกรอบนึง หนึ่งสอง สามโอเค อ่า เปลี่ยน เปลี่ยน อ่าสอนน้องให้ด้วย เนี่ย เออ นั่นละสองอีกทีนึงฮะสอง ครับ
เก้าสิบ หกสิบและสามสิบใช่ไหม เก้าสิบองศาตรงก่อน
สิบ ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ครับอีกท่าหนึ่งก็คือท่าไฟช็อตมานั่งย่อๆเอาตูดลงมานะครับ แล้วก็ดึงดึงดึงนิ้ว โอเค แล้วก็เปลี่ยนอีกข้างหนึ่งครับ ยกแขนจับขยับแล้วก็ตูดลงมา ต่อไปคืออีกข้างนะครับเปลี่ยนข้าง ให้ถ่ายลง อ่า
อ่ายกไหล่
สอง สามอ่าแล้วก็แบก สองสาม
แขนให้ตรงยืดแขนให้ตรง ตัวเรายังตรง
เนี่ยแล้วเราก็เข้าหา
ตัวเราตรง ตัวไม่หันหน้าตรงนี้ เข้าไปอีกเข้าไปอีกย่อตัวลงเข้าอีก
เข้าไปอีกครับเรียนข้อศอกเลยครับ
หน้าไปทางนู้น กดลงไป ย่อตัวลง ไม่ต้องแรงลงไป อ่าทีนี้ครับ
อ่า ทำเมื่อกี้
สาม อ่า อีกทีนึง อ่าเก้าสิบองศา ขึ้นไปอยู่ข้างบนเลยครับจะง่ายกว่าขึ้นไปข้างบนเลย อ่าให้ตัวเขาตรงกับเรา อ่าโอเคเก้าสิบ
หนึ่ง สอง สาม
หนึ่ง สองสาม หนึ่ง สองสาม
ต่อไปทำเป็นช็อต เขย่าเขย่าครับ ทำได้จังหวะเขาดิ้นแรงก็กระตุก
ไปชักไปชัก
อ่า แล้วก็ดึงนิ้ว จริงๆอ่ะ อะไรนะ
อ่าทำในท่านี้นะครับลง
เสริมได้
ซ้ายขวา กระตุกเสร็จแล้วอ่าลงอ่าพร้อมๆกันพร้อมๆกัน
ขึ้นลง
ลง
ซ้าย
ซ้าย
ขวา
ขวา
ขึ้น
ขึ้น
ลง
ลง
ซ้ายขวา
ขึ้นอ่าพร้อมๆกันนะครับขึ้น
ลง
พร้อมๆกันขึ้นลง
ซ้ายขวา
ขึ้นลงซ้ายขวาดูด้วยนะพร้อมๆกันนะขึ้นลงซ้ายจะได้ดูว่าใครทำไม่ได้
แล้วก็ดึงนิ้วดึงนิ้วดึงนิ้ว ดึงมือลง อย่าดึงเข้าตัวครับดึงออกข้างๆเหมือนพลังงาน ดึงไว้เดียวดึงอุ๊ย อุ๊ย เสร็จแล้วใช่ไหม อ่าเสร็จแล้วก็ตบหลัง อ่าก้มลง ขึ้นลงซ้ายขวาใช่ ไม่เยอะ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 ไม่ได้ เอา เอาพักเบรกทานแตงโมทานกาแฟครับสิบนาที
เบรกกาแฟ ใครแก้วกินแล้วล้างเลยเด้อ งั้นเอามาจะเอาไปล้างแล้วเด้อ
เอ้า หนูเอา